เอาละครับสวัสดีคนด้วยนะครับพวกผมพี่เกมกากานะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนี่ยผมนะก็ มีน้องให้ดียศดาวมารีวิวยศแค่ยศดาว ซา ก็เป็นน้องกสิดิตอัฐบดีนะฮะโอ้โหเดี๋ยวนะโอเควันนี้พี่เล่นเลยนะ คือน้องบอกว่าเอาปืนไหนก็ได้นะครับที่มันเปิดแล้วนะฮะ อุ้ยนี่อยากเล่นปืนนี้มานานแล้วเอ้ยยังไม่เปิดใช่ไหมเออ วันนี้ก็ปุ๊บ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  ปักแล้วกันนะ แล้วดูของค่อนข้างเยอะเนี่ยอ๋อไม่มีคิดอ๋อคิดก็มี คิดมีปืนอะไรเปิดไหมอ๋อมีซากุระเปิดไว้ แล้วก็ Copper Break นะฮะ ชิป โอ้ตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ โอ้ไอเทมเหลือเฟือครับ คลังแสงเอ๊ะเดี๋ยวมันมีอันนี้ใหม่ปะเนี่ยสตองบอล ฮึชะพะสะเฮีย แล้วเราเสียวไปว่าเล่นไก่ไก่กากาแล้ว น้องเขาโดนด่าด่าถึงแคนน้องเขาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวชนะแปดสิบหกแพ้นะ ทำไมชนะอ๋อน่าจะรีสถิติ ซาดแมว รีวิวไอดียศดาวนะครับ ก็ ไม่เชิงว่ารีวิวก็เล่นธรรมดานี่แหละฮะ ครับก็ไม่เปลี่ยนฉายาน้องเขาก็ใส่ไว้งั้นก็ได้ โจ การบังคับผมมองต้องผมดู สิบน้องเล่นไม่ได้ไง อุ้ยเฮีย โอ้โห เดี๋ยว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 กูจะดาวนะเว้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 ปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้ วู้ในสุดอยากเล่นปืนนี้มานานแล้ว ปืนโคตรโหดนะฮะปืนนี้ เฮ้ยอะไรวะมึงมายืนบังกูทำไมเนี่ย เปล่าครับเล่นไม่ดีโทษโทษไปงั้นแหละฮะสามดาวกูหนึ่งดาวนะเว้ยกูมาหนึ่งตายสามนี้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยเหรอ แป๊บนึงนะ แหมเอ้ย ปรับตัวก่อน พอดีว่าเปิดห้องไว้ครับ แล้วแสงมันเข้ามานะฮะ ทำให้แบบ หน้าจอมาเนี่ย ได้อยู่ แป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวมันโยนไกลไปหรือเปล่า สโมกธรรมดาเนาะ โอ้โห ขวาเข้านะฮะ โอเคนะก็ขอขึ้นที่หนึ่งที่สอง ถ้าได้ก็ยังดี อ๋อ อันนี้ยาวไปเลยครับ นี่ฮะ อัก ปืนค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ไม่ได้เปิดนะครับผม โอ้โหวะ คือถ้าแบบเล่นไกลๆกลางน้องเขาจะ กล้าให้เรายืมไหมเนี่ยเฮ้ย อ่ะวิ่งกันเป็นป่าราบ ตอนนี้เราหน้ากากหลุด โอ้โห Midnight Blue มา เราเจอ Couple Break เจอซากุระ เราค่อยไป Couple Break นะ ปืนเยอะแยะมากมาย ไกลกอง แม่งกะระยะปาระเบิดมัน โอ้ไอ้เหี้ยขวามึงยิงกูอ่ะ หมดแล้วครับ ขอปิดผ้าม่านก่อน เออ เออ เฮ้ย มืดไป โอเค พอประมาณฮะ แม่ง เมื่อกี้แม่งสว่างแบบ เรียบร้อยครับ มากลับมา ความโหดต้องกลับมา เอา โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยนี่มันฆ่ากูสองรอบแล้วนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงยิงจากตรงไหนวะ อ๋อ อย่างนั้นก็สิบตายเก้านะฮะ ไม่กากจนเกินไปนะ ถือว่าในเกมที่พอประมาณนู้นเสร็จละ เฮ้ยเฮ้ยแม่งยิงจากข้างบน มี snipe ไหมมี snipe ไหม เปิดเล่นปืนเขามั่วต้องซ่อมไหมเนี่ย เฮ้ยปืนนี้ปืนนี้เดี๋ยว ปืนนี้มันต้องใช้เป้าจุดนะ ปืนนี้มันต้องเหมาะกับอันนี้นะ What? What they did, what I did to you that we are so wiping ใช่ เฮ้ย จะเบียดทำไมวะ ที่มีเรื่องเยอะเรื่องแยะแม่มายืนขวางทางกู ขอจะเท่าแล้ว ฟัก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  ช้าข้าวฝัดฟักเฝ้าฝ่าเฝ้าวะ โอ้ยเฮียเดี๋ยวจะยิงยังไงวะมุมนั้น มุมมันต่างระดับนะแม่งยิงยาก อ้างไปทั่วเลยครับ อ้างเพื่อตัวเองดูดีไงแบบ โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้กูไม่ยิงวะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละสิบตายสิบสี่ละไม่ใช่ละ เขาด่าแม่งทำไง โอ้ยเฮียแม่งฆ่ากูจากข้างบนนะแล้วกูจะยิงยังไงล่ะโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูต้องขึ้นบนแน่แน่ มามึงยิงกูจากข้างบนใช่ไหม จะข้ามมาคืนบ้างอ่ะ กูปาระเบิดไกลกว่า เฮ้ยอยู่ข้างบนกูก็ทำได้หรอกไอ้สัส เนี่ยกูยิงได้หรอกไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนหา ล่อกูยังเลยระเบิด อืมเอาเข้าไป เอาเข้าไป โอ๊ย โอ้เฮียกูอยู่บนนะเว้ยมึงยิงกูซะแบบยัดแม่ หวย เอาหน่อยดิวะเฮ้ย แม่ไอ้มุมนี้ไปเล่นกับพ่อมึงเถอะ อืม เราต้องเกลียนมุมบ้าง โผล่มาแค่หัวกูยิงได้หรอเฮีย อ้าว อ้อมหลังต่อหลังจังดีกว่า ทำดีทำดี หกหกตัวหกตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติด แม่เอ้ย วันอาทิตย์ทั้งทีก็เดี๋ยวจัดให้สองสามเกมนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เย็ดเป็นไง เป็นไง ต้องอย่างนี้เออ ถึงเราจะไม่ได้ที่หนึ่งหรือสอง เป็นไง เป็นยังไงเอ๊ะคือสงสัยมากว่าทำไม เอ็กซ์ พี มันถึงไม่ขึ้นนะ มาเรดล็อกดีกว่า ตัดตัดคลิปปุ๊บทำไมด่านนี้มันถึงเล่นเยอะกันจังวะ ก็ไม่เข้าใจ มาประเดิมเลยอ่ะ เดี๋ยวดาวเข้ามา กดดันนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้โอ้ ว้าว ประเดิมมาสามศูนย์ เอ้า โอ้โห Midnight Blue Midnight Blue ต้องเจอซากุระต้องเจอ Couple Break Couple Breaker Couple Breaker มา เฮ้ย อ้าวหมดพอดี โอ้โหแม่งคู่ไอ้ซ่า ซากุระบ้าง เปลี่ยนง่ายตามสไตล์จุดดาวนะ ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วสาคูเปียกของมึงอะสาคูเปียกอะไอ้ซ่า เดี๋ยวมึงเรามึงเรามึงสาคูเปียกเลยซ่าเจอนะเว้ยคำพูดที่ไม่สุภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมไม่ผู้ปกครองผู้ปกครองนะครับ อะไรของกูวะ มา last แล้ว last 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 laugh last laugh แปลว่าหัวเราะครั้งสุดท้าย เปล่าหรือว่าคนละ laugh เฮียแม่งเกิด หมดเลยเข้ากันไม่รู้ น่าจะ โอ้ซองแม่งมายิงอ่ะเกี่ยวหรอวะ เป็นไงเป็นไง มาครั้งสุดท้ายมาคนสุดท้ายแล้วก็เก็บคนสุดท้าย โอ้โหเอ้ยไม่ได้มาคนสุดท้ายดิก็คือแบบว่า เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ย มึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย เป็นดาวที่กูรอคอยสุดๆแป๊บนึงครับมิสเตอร์โรดก็ได้แป๊บนึงครับขอไปซ่อมปืนอุ๊ย ตกใจนึกว่าเปิดปืนน้องเขาเล่น โอ้โหแม่งโคตรเยอะเอ้ยอย่าเล่นออกซิเดียนเหมือนกันนะ ซ่อมปืนกัน อยู่แล้วหลักพิเศษทดลองหลัก นี่ โอเค ไปลุยกันเลยครับ อืม เราจะมาแบบว่า โอ๊ยไอ้เหี้ยก็เลยบอกว่ามาจะชนะเลย โดนไปเลยหนึ่งดอก จี เอส อาร์ กาลิน่า รุกกี้ อ้าวแม่โทรมาแป๊บนึงนะ
Double kill. Triple kill. Double kill. Headshot. Helmet protection.
Double kill. Double kill. Headshot. Red team win.
โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ต้อง บอกให้น้องเขาเปลี่ยน part ด้วยนะครับผม โอเค เนาะ เป็นยังไงบ้างครับวันอาทิตย์ทั้งทีนะฮะ ครับ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ขอบคุณน้องอากาศิดิต อัฐบดีนะครับ ที่ให้อัฐบดีกุลนะฮะ ที่ให้ ไอ ดี หนึ่งดาวมารีวิวนะครับ สนุกมากเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ